สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำนานเรื่องความเชื่อที่แบบน่าสนใจมากๆจากอินโดนีเซียกันนะคะ เนื้อหาหลักๆเนี่ยเราอ้างอิงมาจากตำนานสยองอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งเขารวบรวมไว้เยอะเลย ทั้งเรื่องเอ่อราชินีแห่งท้องทะเลใต้ แล้วก็เรื่องนาค่ายิ่งใหญ่ หรือแม้แต่พิธีเกี่ยวกับความตายที่เอ่อค่อนข้างจะไม่เหมือนใคร เป้าหมายเราก็คืออยากจะมาเจาะลึกทำความเข้าใจวัฒนธรรมความเชื่อ ที่ทั้งแบบน่าทึ่งแล้วก็อาจจะขนลุกนิดๆด้วยกันค่ะ
ครับผม
เริ่มกันที่ตำนานแรกเลยดีไหมคะ ยีรอรอกีดุล ราชินีแห่งทะเลใต้ที่ชวาใต้แถวหาดปารังตรีติสนะคะ
ครับ ตำนานนี้ดังมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เขาเตือนกันว่าห้ามใส่เสื้อสีเขียวลงทะเล
ใช่ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อยมาก
เพราะเชื่อว่าเป็นสีโปรดของราชินีเอ่อถ้าใครใส่ไปอาจจะโดนคลื่นซัดพาไปเป็นบริวารได้
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวนะคะ
แต่จริง ๆ แล้วนะครับ แก่นของเรื่องมันอาจจะลึกกว่าแค่เรื่องสีเขียว คือมันเป็นวิธีที่คนแถบนั้นเขาใช้อธิบาย แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับพลังของทะเลที่มันคาดเดาไม่ได้อันตรายนะครับ
อ๋อ เหมือนหาทางทำความเข้าใจธรรมชาติเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ เขาสร้างตัวตนเทพีขึ้นมา เป็นตัวแทนพลังนั้น แล้วก็กำหนดข้อปฏิบัติเพื่อแสดงความเคารพยำเกรง มันสะท้อนความพยายามจะเอออยู่ร่วมกับพลังธรรมชาติที่เหนือการควบคุมนะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ จากแค่เรื่องสีเสื้อกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่านั้น แล้วความเชื่อเรื่องพลังเหนือธรรมชาติแบบนี้ มีในรูปแบบอื่นอีกไหมคะ นอกจากเทพีทะเล
มีแน่นอนครับ ถ้าเรามองเข้ามาในแผ่นดินบ้าง โดยเฉพาะวัฒนธรรมชวากับบาหลีเนี่ย จะมีตำนานเอ่อนาคอันตาโบกา
นาคอันตาโบกา
ครับ เป็นนาคศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่ายิ่งใหญ่มาก ถึงขนาดแบกโลกไว้เลยในยุคโบราณ
แบกโลกเลยเหรอคะ
ครับ นาคในความเชื่อเขาเนี่ยไม่ใช่แค่สัตว์ในตำนานธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์สำคัญเลย ทั้งความอุดมสมบูรณ์ พลังอำนาจ การปกป้อง แล้วก็ยังโยงไปถึงโลกบาดาลด้วย
การแบกโลกนี่ฟังดูเชื่อมกับพลังอำนาจการปกป้องชัดเจนเลยนะคะ แต่ที่ว่ามีพลังชุบชีวิตคนตายได้ด้วย อันนี้มันยังไงเหรอคะ เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์หรือว่าเป็นอีกแง่มุมหนึ่งไปเลย
เป็นคำถามที่ดีครับ คือในหลาย ๆ วัฒนธรรม เรื่องความอุดมสมบูรณ์ พลังชีวิต วัฏจักรการเกิดใหม่เนี่ย มันมักจะเชื่อมเชื่อมกันอยู่แล้ว นาคในฐานะผู้พิทักษ์ สัญลักษณ์ของพลังธรรมชาติ ก็อาจจะถูกมองว่าครอบคลุมพลังชีวิตและความตายด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ การที่เราเห็นลวดลายนาคบนกริชบนผ้าบาติกเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่สวย ๆ ไงครับ มันเหมือนเป็นการอัญเชิญพลัง ความหมายลึกซึ้งพวกนี้มาอยู่ด้วย
อืม แสดงว่านาคสำคัญมากจริง ๆ ในเชิงสัญลักษณ์ ทีนี้มีอีกเรื่องเกี่ยวกับนาคที่กาลิมันตันตาย แถวแม่น้ำกันดังงัน ที่เรียกว่า ตำนานถ้ำนาค อันนี้ดูจะต่างออกไปหน่อยนะคะ เหมือนเป็นเรื่องท้องถิ่นมาก
ใช่ครับ เรื่องนี้จะเน้นไปทางความเชื่อเรื่องเอ่อจิตวิญญาณท้องถิ่นที่คอยปกปักรักษาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาเล่ากันว่าเคยจะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแต่ทำยังไงก็ตอกเสาเข็มไม่ลงสักที
ๆ จริงเหรอคะ
ครับ เชื่อกันว่าเป็นเพราะนาคที่อยู่ในถ้ำใต้แม่น้ำคอยปกป้องอยู่ แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าอีกนะ เรื่องสามีภรรยาที่ไปกินไข่นาค แล้วกลายเป็นนาคไปเลย
โอ้โห อันนี้น่ากลัวกว่าเดิมอีก
ก็เหมือนเป็นคำเตือนนะครับว่าอย่าไปล่วงละเมิดพื้นที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา
แล้วเรื่องที่ว่าน้ำในแม่น้ำนั้นไม่เคยแห้งเลย ยิ่งเสริมให้ดูขลังไปอีกนะคะ
นั่นสิครับ มันก็น่าคิดนะ ว่าความเชื่อแบบนี้ มันยังส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องการพัฒนา หรือการใช้ทรัพยากรในพื้นที่จริง ๆ มากน้อยแค่ไหนในปัจจุบัน
นั่นน่ะสิคะ
คือตำนานพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่นิทานเก่าๆไงครับ มันยังเอ่อมีชีวิตยังส่งอิทธิพลต่อมุมมอง การปฏิสัมพันธ์ของผู้คนกับสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอ มันสะท้อนวิธีที่คนเขาให้ความหมายกับสถานที่กับธรรมชาติรอบตัว ซึ่งอาจจะต่างจากมุมมองคนนอกไปเลย
จากเรื่องนาคข้างไปดูอีกความเชื่อหนึ่งที่เด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ ที่เกาะสุลาเวสี พิธีศพของชาวโทราจา อันนี้ก็แบบมีเอกลักษณ์มากที่เก็บศพไว้ในบ้านนานเป็นเดือนเป็นปีเลย
อ๋อครับ พิธีศพโทรจา หรือรัมบูโซโล นี่เอ่อมันเป็นมากกว่าแค่การจัดการศพนะครับ มันเป็นงานใหญ่ทางสังคมวัฒนธรรมเลย การเก็บศพไว้ในบ้านเนี่ย ก็เป็นการให้เกียรติผู้ตาย แล้วก็เปิดโอกาสให้ญาติญาติที่อยู่ไกลๆได้เดินทางมาร่วมงาน มาร่วมไว้อาลัย
ต้องใช้เวลาเตรียมงานนานน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องใช้ทั้งเวลาทรัพยากรเยอะมาก โดยเฉพาะการเตรียมควายเตรียมหมู่สำหรับบูชายัญ
การรอเป็นปีๆ แล้วก็การบูชายัญควายเยอะๆ นี่มันมีความหมายพิเศษยังไงในวัฒนธรรมเขาเหรอคะ
การบูชายัญควายจำนวนมากเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่แสดงความเคารพต่อวิญญาณผู้ตายนะครับ แต่มันสะท้อนสถานะทางสังคม ฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัวด้วย เขาเชื่อว่าควายจะเป็นเหมือนพาหนะนำทางวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครับ ยิ่งมีควายเยอะก็ยิ่งแสดงถึงเกียรติยศของผู้ตายและครอบครัว พิธีกรรมที่ซับซ้อนแบบนี้ มันเลยเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ในครอบครัว เครือญาติ ชุมชน แล้วก็ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่ฝังรากลึกมาก
โห แต่ละเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ทั้งราชินีทะเลใต้ที่สะท้อนการอยู่กับธรรมชาติ นาคอันตาโบกาผู้ยิ่งใหญ่ นาคเฝ้าถ้ำที่กาลิมันตัน ไปจนถึงพิธีศพแบบเอ่ออลังการของชาวโทราตา ล้วนทำให้เห็นมิติความเชื่อวัฒนธรรมที่หลากหลาย แล้วก็ลึกซึ้งมาก ๆ ของอินโดนีเซียจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องราวจากตำนานสยองอินโดนีเซียที่เราหยิบมาคุยกันนี่ ก็เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ แต่ก็พอทำให้เห็นภาพความผูกพันที่มันแน่นแฟ้นมากๆ ระหว่างผู้คน ความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ แล้วก็ธรรมชาติในหมู่เกาะแห่งนี้
ค่ะ
ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับว่าในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆ เนี่ยตำนานความเชื่อเก่าแก่พวกนี้ มันจะปรับตัวยังไง มันจะยังคงความสำคัญต่ออัตลักษณ์ ต่อวิถีชีวิตของคนในอินโดนีเซียต่อไปได้ไหม หรือว่าเออมันจะค่อยๆเลือนหายไปตามเวลา อันนี้น่าสนใจครับ